คุณไหนบอกจะพาผมไปส่งที่ท่ารถ
เออผมก็จะพาคนไปอ้อ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนนะครับจะมาดูเรียกว่าเป็น teaser ตัวที่สองนะครับของ
ครับ ซึ่งเป็นมุมของผู้ใหญ่จอมนี่เอง
ช่องผู้ใหญ่จอมใช่ของหวานใจผู้ใหญ่จอมกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าในหมู่ผู้ใหญ่จอมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ฮะ ครับ ไปเริ่มไปเลย
อืมเย้
โอ้โหนี่ครับ เปิดที่บ้านของคุณผู้ใหญ่จอม
ไก่โฮเลย
โอ้วิวสวยมาก
ที่นี่บ้าน
นี่
บ้านโพชัยครับทุกคน
โพชัย
ที่นี่บ้านโพชัย
ชุมชนท่ามกลางธรรมชาติ
โอ้โห มาใน
สงบ
ชุดข้าราชการ
มอไซค์ขี่มอไซค์อันนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
สามัคคี
เต้นอาราบิกไหมเฮ้ย
อะไรพี่ตอนเช้า
มีรอยยิ้ม
อุ้ย
นี่
จนกระทั่ง
จนกระทั่ง
ลูกของลุงโคเม่เขาย้ายมาอยู่กับเราเหรอครับ
ลูกลุงโกเม่ก็คือผมเนี่ยครับ
ใช่ลูกพ่อกูเมธ
มาเลยครับ โพชัยจะ
โอ้โห
คือพ่อแม่ผมอะให้ผมมาอยู่ที่นี่กับผู้ใหญ่จอมอะถ้าคุณอยากช่วยผมจริงๆอะ
ปั่นป่วน
นี่กูขโมยเงินนะเนี่ย
คุณก็แค่พาผมไปส่งที่ท่ารถก็พอ
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นเงินผม
งั้นเดี๋ยวผมพา
ใช่หรือ
เงินผมปลิวไป
คุณไปส่งแล้วกันนะ
เปล่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปส่งที่บ้าน
แม่
แม่
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
นี่คุณเป็น นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ผู้ใหญ่จอม
เฮ้ย ทำไมต้องทำกับผมแบบนี้ด้วย
คุณทรมานผมมากเลยรู้ไหม
ผมไม่ทรมานอะไรคุณเลยใช่ไหมก็ให้คุณมาอยู่บ้าน
ไม่ ไหนคุณบอกว่า คุณบอกว่าจะพาผมไปส่งที่ท่ารถไง
ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข
ก็ท่ารถไงท่ารถผู้ใหญ่บ้าน
ยี่สิบสาม เริ่มตอนแรก
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้น่ะ
นี่อย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าอยากรู้เป็นยังไงอย่าลืมนะครับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันต้องดูจริงๆนะครับ
ครับ โหอยากดูจริงๆอ้าวแต่ว่าผมดูแล้วก็ไงก็ต้องอยากดู
ต้องอยากดู
บอกเลยวันไหน
วันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับผมจะลงจอแล้วทางช่อง Workpoint ตอนสามทุ่มครึ่ง
ครับ อ่ะ เวิร์กพอยต์ครับ สามทุ่มครึ่ง
นะครับไปดูกันได้แล้วเราก็จะมี Exclusive ด้วย อี พี แรก
ใช่
กันนะครับผม
สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดนะครับมีพรีเมียร์
ฮะ ไปดูอีพีหนึ่งด้วยกันนะครับ
หวานใจผู้ใหญ่จอ
เออ
ม
คุณไหนบอกจะพาผมไปส่งที่ท่ารถ
เออผมก็จะพาคนไปอ้อ